ขอบคุณ 13,000 คนนะครับ เดี๋ยวจะได้เจอซังมินแล้วฮะตัวเป็นๆ
วันนี้นึกว่ากะละมังจะมา
<laughs> แป๊บนึงครับ
ครับ คนละใบก่อนนะครับ <laughs> เรียนไม่ถึง ขอเป็นคนละใบไปก่อนครับ ไปแบบ ผ่านๆครับแบบผ่านๆ
ไปเลยพี่
โอเคครับเดินเลยครับเดินเลยครับ
ใจเย็นครับน้องมาทุกคนครับผมพี่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
ถอยเลยพี่ถอยออกครับ
อ๋อ ถ้าเซ็นยาวพี่ ขอ
ไม่บีบครับไม่บีบเข้ามาไม่บีบ
ช่วงจังหวะนี้ ซังมินกับเพื่อนๆกำลังเดินมาบริเวณแบบ <laughs> ต้อนรับกับทาง แฟนคลับนะครับที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆ ช่วงระหว่างนี้ต้องจะพยายามไม่ พูดแทรกนะครับเพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศของทางซังมินกับเพื่อนๆนะครับ
ซังมินซังมินซังมิน ไม่ซัน
เดี๋ยว โอเคมาครับ
ซังมินซังมินซังมิน
ร้อนมากครับร้อนมากตอนนี้ต้อมก็เหงื่อเต็มเลย
แม่งท่วมทั้งตัวเลย แป๊บเดียวร้อนแล้ว ผมนี่อาบน้ำไป3 รอบมัน <laughs> ยืนอยู่ตรงนี้ ไปครับไปครับ ไปนะครับไปนะครับ กลัวจะเป็นลมครับ
ทุกคนภาพชัดดีใช่ไหมครับภาพชัดได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมฮะ โอเค
ไปเลยครับต้องไปเลยครับเร่งหน่อย ร้อนร้อนร้อน เร่ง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 
โอเค
เดี๋ยวหน่อยนะครับร้อนหน่อยครับ
ใช่ร้อนมากครับร้อนมาก ฮะ ขอบคุณทางทีมงานน้องเอ็กซ์ด้วยนะครับมาช่วยมาดูแลความเรียบร้อยนะครับ ใช่
ไป ไป ต้องสะกิดเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะลมเป็นลม
โอ้ร้อนมาก
ขอเติมหนึ่ง
ร้อนจริง ทุกคนใจยังสู้อยู่ใจสู้นะครับทางซังมินกับเพื่อนๆแบบน่ารักมาก ร้อนแค่ไหนก็ยังมารอ
โอเคขอเร็วหน่อยครับขอเร็วหน่อยนะครับ แตะมือแตะมือแตะมืออย่างเดียว เป็นเงี้ยตอนตายไป เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนหน้าไฟมัน
แพรรี่นะครับน้องแพรรี่เอาพัดลม เขาเรียกว่าพัดลมอะไรพัดลมจิ๋วเหรอเอามาให้ซังมิน ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าใช้เป็น คล้องคอคล้องคอ โอเค ตอนนี้ สภาพอากาศมาเจอบ้านเราหน้าแดงเลยฮะ หน้าแดงเลย ทุกคนแบบจังหวะกล้องที่เราเห็นซังมินเดินมาเนี่ยอาจจะดูเหมือนย้อนแสงนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่ามันชัดหรือเปล่า
โอเคโอเค
โอ้ตอนนี้แบบ พลังพัดด้อมนินจา
ไม่บีบนะครับอากาศมันร้อนนะไม่บีบนะไม่บีบนะ เราถอยยาวๆเลย
ทุกคนชื่นชมทั้งซังมินแล้วก็ชื่นชมทั้งชาวด้อมด้วยนะครับเพราะว่าความร้อนก็ไม่ต่าง กันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทุกคนก็ยังสู้อยู่เพื่อซังมินเองเพราะว่าเพื่อซังมินก็น่าจะแบบ เต็มที่กับทางชาวด้อมด้วยแหละนะครับก็เพื่อนๆทุกคนมาต้อนรับขนาดนี้นะฮะ ร้อนแค่ไหนก็ต้องแบบ อยากจะดูแล take care แบบให้ครบทุกคนเลยแบบนี้ฮะต้องเข้าใจในตัวซังมินแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ถึงมาร้อนแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยก็ร้อนกว่าเขาอีกอะไรแบบนี้ฮะ ก็เลยแบบ พยายามที่จะ take care ทุกคน ให้ได้ทั่วถึงนะครับ น่ารักมากดีมากๆนะครับต้องมองแบบนี้นะครับว่า น้องคงรู้ว่าร้อนแต่ว่าอยากจะดูแลทุกคนให้ทั่วถึง นะครับ ใช่ทุกคน
จะหมดแล้วจะหมด
โอเคได้ยังได้ลายเซ็นหรือยังครับ
เข้าไปนะครับ
ส่งไปเลยส่งไปเลยนะถือไว้ทำอะไร
ไปดูเพื่อนๆเขาด้วยนะ ใช่ครับนอกจาก take care ให้แฟนคลับทั่วถึงเข้าใจน้องเขานะ เข้าใจอยู่
โอเคถ้าหมดแล้วพี่ พาไป ด้านหน้าเลยครับไปถ่ายรูปรวม
โอ้ ขอบคุณนะครับทุกคน
เยดอน ฝากของกับไว้ใจหน่อยครับกับไว้ใจหน่อย เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมกันนะ พอแล้วเด้อหมดยังหวาน พี่เดี๋ยว มาเดินเลยเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลยครับมันสุดแล้ว โอเค หมดแล้วเนาะ โอเคนะโอเคนะไปแล้วครับถ่ายรูปรวมนะครับ
ใช่เหงื่อท่วมเลย
ครับพี่ ได้ครับพี่ เดี๋ยวผม ส่ง
หลบทางหน่อยครับขอทางหน่อยขอทาง
คนแป๊บนึงนะฮะ อ๋อ แป๊บนึงนะครับทุกคน
ทุกคนถ่ายรูปไปรวมทางนู้นถ่ายรูปกับน้องไปนั่งรวมฝั่งนู้นนะครับ
โอ้
ขอถ่ายรูปหน่อย
นั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายนะ มันล้นเกินครับ อ๋อถ้าเพื่อน เราจะตกถนนนะครับ ผมจะถ่าย เอาครับ ล็อตแรกเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับพร้อมนะครับ Picture picture. Look at camera. One two three. One more. One two three. One two three. เย่เย่หน่อยหนึ่ง โอเควิดีโอครับวิดีโอครับเช็ควิดีโอ
โทษครับโทษครับพี่
1 2 3บุกเข้าไปอีกนิดนึงครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
โอ้ ร้อนร้อนร้อนโอ้ยทำอะไรกัน แพรรี่แพรรี่ โดนลุมแล้วเอาละทีเนี้ยคนไหนซังมินทีเนี้ยคนไหนซังมินคนไหนเพื่อนทีเนี้ยหาไม่เจอแล้วทีเนี้ย นะครับ เอาดูเหงื่อพี่เขามาดูเหงื่อโอป้า เอาละครับ นะครับ ซูมใกล้ๆเลย เปิดทุกคนอยากขอวาร์ป โอ้ <laughs> ถามชื่อหน่อยถามชื่อหน่อยดิถามชื่อ โอ้หล่อมากหล่อมากครับ Hi โอ้ยหล่อมาก Hey What's your name? โอ้โอเค Thank you. So handsome, so handsome. โอเค หล่อมากบึกมากทุกคนบึกมากอ่ะบึกมาก อ่ะ เดี๋ยวตอนนั้นทุกคนแป๊บนึงนะ ร้อนมาก เดี๋ยวต้อมจะให้ดูเพื่อนๆกัน ครับสวัสดีครับ ไม่ใช่สวัสดี เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โทษนะครับโทษนะครับ โอ้ยโทษครับ
ไปถอย
อ๋อ ไม่ได้ ถือไม่ได้จริงครับ
bye bye นะ bye bye นะ bye bye นะ
โอ้สุดยอด ร้อนมากครับทุกคนร้อนมาก
bye bye นะ see you นะ
รถตู้อยู่ไหน
bye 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 bye
โอเค โอ้ โทษนะครับโทษทีทุกคนโทษทีโทษทีโทษทีทุกคนเชื่อว่าทุกคนอยากได้ภาพ นะ ส่งท้ายนะครับส่งท้ายซังมินขึ้นรถตู้นะครับทุกคน
bye bye นะ bye bye
ตรงนี้ได้ไหม
ซังมิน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 
มาเลยครับเอามาเลยครับมาเลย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 
Welcome นะ welcome นะ welcome นะ
เพื่อนเขาน่าจะแบบว่าปลื้มอ่ะแล้วก็น่าจะดีใจ กับซังมินด้วยอะไรแบบนี้ที่แบบได้รับการต้อนรับจากด้อมซังมินนะพี่เนาะ เขารู้สึกแบบตื่นเต้นตกใจไปด้วยอะไรเงี้ย จากคนทั่วไปธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งตอนนี้เป็นดาว TikTok อยู่อันดับต้นๆติดอันดับ2ติดอันดับ3ขึ้นป้ายบิลบอร์ดสถานีกังนัมและตอนนี้เป็นที่รู้จักนะฮะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาชาวด้อมมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเอ็นดูมากๆนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆนะฮะ คือมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมาย เหนือความคาดหมายของบรรดาซังมินและก็เพื่อนๆเขานะครับ นอกจากตัวของกามินเองนะครับที่ได้รับความนิยมที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจากบรรดาแฟนคลับของชาวไทย ทุกคนเดี๋ยวเราส่งกันแบบนี้นะ ส่งกันทางนี้นะครับโอ้ยน่ารักมากบึกๆทั้งนั้นเลยนะฮะ หุ่นล่ำมาก <laughs> บ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบายนะ โอเค goodbye โอ้ยเหงื่อท่วมตัวเลย ไม่ไหวแล้วทุกคนแบบสุดยอด ขออนุญาตนิดนึงฮะโอ้โห ทุกคนให้ดูบรรยากาศแล้วกัน ว้ายร้อนมาก นี่นะครับคือบรรยากาศหลังการส่งทางซังมินและก็เพื่อนๆ ขึ้นรถตู้เพื่อเดินทางไปพักที่โรงแรมนะครับ ตามที่ทางพวกเราได้จัดหาไปให้นะครับทางแม่ไผ่หรือมาดามฟันนี่นะครับได้จัดเตรียมไว้ให้นะฮะคือน่ารักมากๆน่ารักมากๆนะครับในส่วนของซังมินและก็เพื่อนๆเขาสุดยอดนะครับนี่ฮะ โอ้ได้ลายเซ็นมาด้วยน่ารักมากนะครับทุกคน
เกือบครบเลยเกือบครบเลย
ใช่ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะพี่นะครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้นี่เป็นแฟนคลับซังมินใช่ไหมครับ โอ้ ให้เขากล้องด้วยขอบคุณครับนะครับโอ้โห นะครับดูยังออกมาแบบ ช่วงเวลาสุดท้าย อ่ะเอาอีกเอาก็เอาอ่ะเอาก็เอาโอเค เห็นกรี๊ดกันอยู่ โอเคจัดไปพวกเรา โอเค โทษทีนะครับผม แม่ไผ่เย้ แม่ไผ่กอดด้วย <laughs> เออ นี่ครับโอ้น่ารัก ทุกคนให้ดูบรรยากาศนะ เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วยังไม่พออีกเหรอ เอา ขนาดนี้เลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออ เออ ยังไม่หมดนะฮะยังมีมาเรื่อยๆ พอแล้ว โอ้ โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักมากนะฮะเก็บบรรยากาศนิดนึงนะครับ อ่ะ โอ้ โอ้ เอาอีกเอาอีก ไม่ได้เปิดลงมานะทุกคนแค่เลื่อนกระจกนิดหน่อย สุดจริงๆสุดจริงๆ นะฮะมองไม่เห็นครับน้องเขามองไม่เห็นเลย โอเค คือมันไม่เห็นเลยทุกคนได้แค่นี้ สุดจริงสุดจริง
I love ซังมิน I love ซังมิน I love ซังมิน
<laughs> อ๋อ อ่ะ
ซังมิน너무너무 사랑해 너무 사랑해
และแล้วนะครับซังมินกับของเพื่อน ก็เดินทางออกไปจริงๆแล้วนะครับ โอเค เอาครับให้บรรยากาศหน่อยเร็ว โอเค sorry โอเค เออ ตึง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 ทุกคนดูบรรยากาศนิดนึงนะ โอเค
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
เออเชียว เก็บบรรยากาศสุดท้ายหน่อยแล้ว โบกมือหน่อยแล้วลาลาล่ำลากันหน่อยโอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน่ารักมากแฟนคลับน่ารักมากขอบคุณครับน่ารักมาก เนี่ยครับด้อมหลักๆเลยยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่กลับอีกเหรอ โอเคทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับทุกคนโบกมือหน่อยเร็ว สุดยอด สุดยอดครับน่ารักมากด้อมนินจาน่ารักมาก น่ารักมากน่ารักมากเลยด้อมนินจาน่ารักมากดำดงโอเค สุดยอดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน่ารักมากว้าวอุ้ยขอบคุณมากครับแม่ได้โอ้แม่ไผ่ขอบคุณมากครับ น่ารัก ทุกคนนี่บรรยากาศนะสุดท้าย โอ้ทุกคนสุดยอดเลยวันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากๆต่อให้ร้อนแค่ไหน มันยังอบอุ่นนะฮะด้วยมิตรภาพ กับการต้อนรับของบรรดาแฟนคลับนะฮะสุดยอดจริงๆเยอะมากๆต้องจะเก็บบรรยากาศให้แบบจนนาทีสุดท้ายเลยอะ สุดยอดจริง
ตรงไหน
สุดยอดจริง
ตรงไหน
สุดยอดจริง สุดยอดมากๆนะสุดยอดมากๆนะฮะ โอ้โห
บินไปแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวนะฮะ
เหยียบปุ๊บกลับบ้าน
ตอนนี้พี่พายกำลังแจกของ แม่พายโอ้น่ารักต้องได้แล้วครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะแม่พายนะโอ้บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยนะครับจาก MVP ของเรานะครับรวมถึงบรรดาแฟนคลับด้วยนะ นะครับเกสน่ารักมากเกส
มาถึงคิวก็จบ
สุดจริงนะฮะ
เดี๋ยวปล่อยข้างหลัง
ก็ก่อนก็ได้ครับ
ขอบคุณ 4,000 คนที่เข้ามาดูนะฮะ
ก็ก่อนได้ครับ
เดี๋ยวให้แฟนคลับก่อนให้แฟนคลับก่อน
ขอบคุณวันนี้เกือบ 13,000 คนนะ 13,000 คน ของบรรดาแฟนคลับนะฮะแล้วก็ยังเหลืออีกตอนนี้ 4,000 คนนะฮะ
ว้าว
ใช่ครับ
ไม่ทันครับไม่ทัน
มา
ขอบคุณนะครับทางทีมเดซี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับจากเดนจากทีมเดซี่ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แม่พึ่ง พี่พึ่งได้กอดไหม
ไม่ได้กอดแอบจับมือจับมือ
แต่เมื่อกี้แม่ไผ่กอดเลยนะ
กอดแล้วกอดแน่นเลย
น่ารักมากแม่พึ่งแต่มือหน่อยครับได้น่ารักมาก แม่พึ่งน่ารักมากทุกคนน่ารักจริงๆนะฮะ คือแบบบรรยากาศคือตอนนี้ตอนท้าย ขอบคุณมากนะครับกำลังหาน้ำอยู่พอดีละ ทุกคนน่ารักมากอ่ะ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางทีมงานเดซี่แฟมิลี่นะครับที่มาช่วยบริการขอบคุณพี่อ้วนนะครับขอบคุณครับพี่อ้วนขอบคุณนะครับเรียนเดินทางกลับบ้านดีๆนะครับ ทุกคนบรรยากาศ ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะครับที่ยังติดตาม